กินตั้งแต่เย็นแล้วเนี่ยใช่ไหม
ถึงว่าไม่ต้องใช้ไมค์ก็หนุนทะลุถึงแม่น้ำเลย
ใช่ ใช่
อาจารย์
ครับ
หนูสู้มา 4-5 เพลงแล้วตอนเนี้ย
ครับ
มันคันเหลือเกินเนี่ย ตบได้ไหม
ยุงหรือฮะ
ไม่ <laughs> แล้วมันแบบว่า อยู่ตรงที่เป็นสายรองเท้าพอดี
อ๋อคันใช่ไหม
พอดีเลย ได้ไหมได้ไหมตบอยู่ในวัดน่ะจะได้ไหมเนี่ย
คันใช่ไหมฮะไอ้เดี๋ยว ไอ้ไผ่มาเกาไอ้นี่ไอ้
ไม่ทันแล้วอาจารย์ บอเศร้าเศร้าเศร้าอย่ามาเด้อ
ฮะ
โอ้ยมาถึงนี่ยังจะตามมาหลอกมาหลอนอีก
เห็นมันนั่งอยู่ในรถเมื่อกี้
ไม่มาไม่ต้อง
เอามา ใส่รองเท้ายังไงเขาคันเนี่ยไอ้ไผ่
แม่
เอ้า
ทีเดียวเมื่อกี้ละเอียดแล้ว นิดนึงนิดนึง
ตาย
อาจารย์แบบโอ้โหมันทรมานจริงๆนะ
ใช่ใช่พี่ตายอย่าฆ่าสัตว์ฮะในวัดนะฮะ
ไม่ได้ฆ่าหรอกมันน่าจะไปตั้งนานแล้ว
ฆ่า ใช่ฆ่าต้นไม้ได้อย่าไปฆ่าสัตว์นะครับ
โอ้ย ไปหลายตัวแล้วค่ะก่อนขึ้นมาบนเวที เราก็เห็นว่าที่นี่อ่ะจอดรถแล้วอยู่ ติดกับแม่น้ำเนาะแล้วอากาศ
ใช่